ติดฝั่งแล้วไง งานสร้างภาพ รู้นะว่าอะไรอยู่ตรงนั้นนะ เห็นอยู่นะ แต่ไม่อยากยุ่ง ต่างคนต่างอยู่ รู้นะว่าเธอเป็นอะไร รู้นะ บึ๋ย อุ๊บ มดกัด มดอยู่กับแก้ว พี่ชายบอกทำอะไรก็ทำ ที่เยอะแยะทำอะไรก็ทำ